สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมข่าวได้ไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศที่ว่าบริจาคโลหิตนะคะของอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บรรยากาศก็จะ เต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาจากต่างอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเคียนซาหรืออำเภอใกล้เคียงนะคะ ได้เดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะ8:30 น.ของวันนี้ก็ได้ทยอยกันลงทะเบียนนะคะ หลังจากมีการลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ก็มีการเข้าแถวรอคิวที่จะชั่งน้ำหนักและวัดความดันและก็ตรวจสุขภาพ โดยเฉพาะตรวจความเข้มข้นของเลือดนะคะ ว่าจะบริจาคโลหิตในครั้งนี้ได้หรือไม่นะคะ หลังจากนั้นเมื่อตรวจสอบเอกสารหลักฐานแล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วเรื่องสุขภาพนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้นั่งรอตามคิวที่ลงทะเบียนไว้ในตอนเช้านะคะ แล้วก็เมื่อบริจาคโลหิตเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้มีการนั่งรอแล้วก็รับขนมรับประทานน้ำนะคะ เพื่อที่จะนั่งรอประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อดูตรวจสอบเรื่องสุขภาพของตนเองนะคะ ว่าเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ ท่านชัยยาชัยชนะนะคะ สาธารณสุขอำเภอเคียนซานะคะ พร้อมไปด้วยนางสาวบูชิตาสวัสดิ์วันนะคะ หัวหน้าธนาคารเลือดโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีกันนะคะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายชัยยาชัยชนะนะครับสำนักสาธารณสุขอำเภอเคียนซานะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอเคียนซานะครับร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับมารับ บริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ในการนี้นะครับในส่วนของอำเภอเคียนซานะครับทุกครั้งเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริจาคโลหิตเป็นที่สุดนะครับโดยเฉพาะท่านนายอำเภอเคียนซานะครับและก็ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของอำเภอเคียนซานะครับอสม.รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเคียนซานะครับเราจะให้ความสำคัญกับการให้บริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยที่ผ่านมานะครับหลายๆครั้งของเราก็มีการให้ บริจาคโลหิตนะครับร่วม100เกือบ200เกือบทุกครั้งนะครับ ส่วนในครั้งนี้ก็เช่นกันเหมือนทุกครั้งนะครับที่พี่น้องประชาชนนะครับให้ความสนใจและมาร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างคับคั่งนะครับดังที่ภาพปรากฏนะครับ
ค่ะท่านจะฝากอะไรเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของประชาชนที่เดินทางมาร่วมบริจาคในวันนี้บ้างคะแล้วก็วันต่อๆไปให้รักษาสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับผมในฐานะที่เป็นสาธารณสุขอำเภอนะครับก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนที่ให้การบริจาคโลหิตนะครับว่าไม่ส่งผลกระทบใดๆ กับสุขภาพของเราและก็ในขณะนี้นะครับก็ตามที่ปรากฏนะครับว่ามีโรคโควิด -19 นะครับซึ่ง มีการระบาดอยู่ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับก็ ดูแลตัวเองนะครับโดยการ หนึ่งก็คือถ้าเข้าที่แออัดก็สวมแมสนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามีไข้หรืออาการไอนะครับเจ็บคอนะครับก็พยายามที่จะตรวจใช้แถบตรวจวัด โรคนะครับแถบตรวจโรคโควิด -19 นะครับเพื่อจะทราบและก็พยายามที่จะ ดูแลนะครับ พี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับโดยเฉพาะท่านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับหรือผู้สูงอายุนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้ยัง เป็นกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับในกรณีเรื่องโควิด -19 นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนางสาวบุชิตาสวัสดิ์วันนะคะ หัวหน้างานธนาคารเลือดโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ทางโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประชาชนชาวอำเภอเคียนซาค่ะ ก็จะมาร่วมรับบริจาคเลือดค่ะ ก็ทางโรงพยาบาลสุราษฎร์เองก็จะมีหน่วยรับบริจาคเลือดทุกวันนะคะ ตามตารางออกหน่วย แล้วก็วันนี้ก็จะมารับบริจาคเลือดเพื่อที่เราจะได้นำเลือดอะค่ะ ไปใช้กับผู้ป่วยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะว่าตอนนี้อัตราการใช้เลือดของเรามีเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่อัตราการบริจาคเลือดอะค่ะมีจำนวนน้อยลงก็ไม่เพียงพอที่จะเอาไปใช้ให้ผู้ป่วย ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันบริจาคเลือด สามารถบริจาคเลือดได้ทุก 3 เดือนค่ะ การบริจาคเลือดก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนร่างกายดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น อันนี้ก็จะสามารถรู้ข้อมูลสุขภาพของตนเอง แล้วก็เลือดของเราก็จะสามารถเอาไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อีก 3 คนเลยค่ะ
ค่ะจากการตอบรับของอำเภอเคียนซาประชาชนที่นี่ได้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เรื่องการบริจาคโลหิตอยู่ถือว่าอยู่ในระดับใดคะหมายถึงว่าปริมาณที่เขาบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะคะของอำเภอเคียนซา
ค่ะก็จะต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากอำเภอเคียนซาดีมากทุกๆครั้งเลยอะค่ะ เราจะได้เลือดเนี่ยมากกว่า 100 ยูนิตเกือบทุกครั้งเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับผมนิติวรุตประเสริฐเดชากูลนะครับตำแหน่งคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ครับ
ค่ะ วันนี้การบริจาคโลหิตของชาวอำเภอเคียนซาค่ะ ขั้นตอนในการแนะนำให้ประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตนี้เริ่มต้นจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างคะ
ต้องมีการเตรียมตัวนะอย่างน้อย3 วันในการพักผ่อนให้เพียงพอนอนอย่างน้อย6 ชั่วโมงแล้วก็ก่อนบริจาคเนี่ย ต้องทานข้าวมาอย่างน้อย2 ชั่วโมงงดอาหารมันพวกข้าวมันไก่แกงกะทิทุกอย่างต้องงดหมดนะ2 ชั่วโมงนะแล้วก็แต่วันนี้ของเคียนซาในการประชาสัมพันธ์ดีมากนะทุกคนมาแบบ เกือบได้ 100% นะขอชื่นชม
ก็หลังจากที่ว่าเดินทางเข้ามารับการบริจาคโลหิตนี้อันดับแรกต้อง ทำอย่างไรก่อน
อันดับแรกต้องมากรอกฮะมากรอกใบ บริจาคก่อนแล้วก็จะมีข้อมูลเขาถามไหมว่ากินข้าวหรือยังนอนหรือยังมีโรคประจำตัวอะไรไหมกรอกให้ครบละเอียดแล้วก็ระบุวันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ปัจจุบันที่สามารถส่งหนังสือกลับไปได้เพื่อวันหนึ่งได้รับเข็ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทางเอกสารของแต่ละคนนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงประชาชนที่ต้องการบริจาคโลหิตหรือว่าบริจาคอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายบ้าง
อยากให้ทุกคนเชิญชวนมาบริจาคเอาอวัยวะนะครับแล้วก็ดวงตาครับเพราะตอนนี้เนี่ยดวงตาน่ะ เราต้องการอยู่เยอะนะแล้วก็ มันไม่เพียงพอตอนนี้คนที่อยู่ในโลกมืดต้องการเยอะทีนี้ ในการบริจาคดวงตาเนี่ยหมายความว่าวันหนึ่งนายกหรือนางขอที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาจะเอากระจกตาไปไม่ได้ควักนะครับเอากระจกตาไปดวงตาเราหนึ่งคู่สามารถช่วยคนมองเห็นได้4 คนไอ้8 คนเท่านี้8 คนนะแล้วก็อวัยวะเนี่ย แบบไตหัวใจเนี่ยเราใช้ได้หมด ครับสามารถช่วยคนได้เยอะอยากให้เชิญชวนให้ทุกคนมาช่วยบริจาคครับ
สำหรับวันนี้ทางอำเภอเคียนซาได้บริจาคอวัยวะต่างๆของร่างกายไปประมาณกี่คนคะ
ตอนนี้ก็ได้ไป 4-5 คนแล้วครับ
ก็ถือว่าเยอะนะคะทาง
เยอะเยอะ ผมยอมรับว่าเคียนซาเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากครับเพราะว่าปริมาณก็ได้เยอะแล้วก็การเตรียมตัวของ ทุกท่านมาดีมากครับความพร้อมเขาถือว่าสุดยอดนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อนายไทยคมอานนท์ทวีสินครับ
ค่ะน้องมาบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่15แล้วครับ
ค่ะได้ทราบข่าวว่าเดินทางมาจากต่างอำเภออำเภออะไรคะ
มาจากพระแสงครับ
ค่ะ การบริจาคโลหิตน้องอยากจะสนับสนุนและก็รณรงค์ให้ทุกคนที่จะมีส่วนร่วมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างไรบ้างคะ
อยากให้เพื่อนๆที่มีโอกาสก็ได้มาร่วมบริจาคเลือดเพื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปครับ
ค่ะได้ทราบข่าวเบื้องต้นว่าน้องนอกเหนือจากมาบริจาคโลหิตแล้วยังมาบริจาคขนมอะไรบ้างคะให้
ครับส่วนมากที่ทุกครั้งที่ผมมาบริจาคโลหิตผมจะนำนมเปรี้ยวแล้วก็น้ำดื่มน้ำหวานเฮลบลูบอยมาเพื่อว่าให้เพื่อนที่มาบริจาคได้ร่วมรับประทาน <coughs> เพื่อได้ต่อยอดได้มีกำลังกายกำลังใจในการบริจาคครั้งต่อไปด้วยครับ
นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการบริจาคโลหิตของอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยมีท่านสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซาเป็นนายอำเภอเคียนซาอยู่ที่นี่นะคะพร้อมไปด้วยเจ้าหน้าที่ของอำเภอเคียนซานะคะ ให้บริการเกี่ยวกับบริการเรื่องการรับการบริจาคโลหิตในวันนี้ และก็ทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมด้วยในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมจาน PSI ช่อง 73 นะคะ ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะ แล้วก็ทาง YouTube บกพรชัยสังดวงยางชาแนลนะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน
พันเสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99